สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ฝ้ายช่อง Natcha Channel ค่ะ วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะ ที่กลุ่มเปราะบางเฟสแรกได้รับเงินเข้าบัญชีไปแล้วเรียบร้อย เพราะฉะนั้นคิวต่อไปข่าวดีสำหรับเงินดิจิทัลเฟสสองค่ะ ที่บอกว่าเป็นข่าวดีก็เพราะว่าวันนี้ได้มีการโปรดเกล้าพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ วันนี้นี่เองนะคะที่เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาได้เผยแพร่พระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าให้ประกาศว่าโดยที่เป็นการสมควรตั้งงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ตราพระราชบัญญัติขึ้นไว้โดยคำแนะนำและยินยอมของรัฐสภา โดยมีนายกรัฐมนตรีเป็นผู้รับสนองพระบรมราชโองการค่ะ และให้มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมนี้เป็นต้นไป นั่นก็แปลว่าตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนั่นเองค่ะ สำหรับสาระสำคัญของพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กำหนดวงเงินงบประมาณไว้รวมทั้งสิ้นอยู่ที่ สามจุดเจ็ดห้า ล้านล้านบาทนะคะ โดยงบประมาณสำคัญที่กำหนดไว้ภายใต้พระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั้น ได้กำหนดวงเงินงบประมาณรายจ่ายงบกลางไว้ที่จำนวน แปดแสนสี่หมื่นสองพัน ล้านบาทนั่นเองค่ะ ในจำนวนนี้ก็มีงบประมาณรายจ่ายที่สำคัญก็คือรายการค่าใช้จ่ายเพื่อการกระตุ้นเศรษฐกิจและสร้างความเข้มแข็งของระบบเศรษฐกิจด้วยนะคะ โดยวงเงิน หนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาท ซึ่งเดิมเงินงบประมาณส่วนนี้รัฐบาลตั้งเอาไว้เป็นแหล่งเงินสำคัญเพื่อใช้ในโครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทเฟสสองนั่นเองค่ะ นั่นก็แปลว่าประกาศในราชกิจจานุเบกษาแล้วเรียบร้อยแบบนี้ก็มีโอกาสที่จะได้รับเงินในโครงการนี้นะคะ แต่ว่าจะได้รับคนละเท่าไหร่ หรือจะได้รับผ่านช่องทางใด หรือวิธีการรับแบบไหนนั้น เราจะต้องรอรัฐบาลเป็นผู้แถลงอีกครั้งหนึ่งนะคะ แจ้งข่าวดีไว้ในคลิปนี้ให้รู้ว่าได้แน่ๆ แต่จะได้เท่าไหร่และได้เมื่อไหร่ ต้องรอรัฐบาลเท่านั้นเองค่ะ ไว้ติดตามกันต่อใน อี พี ต่อไปนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ